สวัสดีจ้า มาตลาดค่ะพี่น้องมาตลาด วันนี้มาตลาด หาห่อข้าวน้อย ห่อข้าวน้อยพรุ่งนี้เป็นบุญข้าวสากค่ะพี่น้อง เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบของทุกปีเด้อค่ะพี่น้อง ปีนี้ตรงกับวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรุ่งนี้เช้าชาวบ้านก็จะไปทำบุญตักบาตร ตอนเช้าหลังจากทำบุญตักบาตรแล้วประมาณเก้าโมงถึงสิบโมง ญาติโยมก็จะถวายอาหารให้แก่พระภิกษุสงฆ์ หลังจากนั้นเพิ่นก็จะตีกลองโฮมค่ะ ชาวบ้านที่นำห่อข้าวน้อยไปก็จะนำห่อข้าวน้อยไปยาย ตามต้นไม้หรือแขวนไว้ตามกำแพงวัด เพื่อให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วมารับเอา หลังจากนั้นเฮาก็มา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาค่ะ ดีค่ะ มาเบิ่งเพิ่นห่อข้าวน้อยค่ะ พี่น้องห่อข้าวน้อย ใส่ใบตองกล้วย อาหารก็มีหลายชนิด อาหารหวานคาว อิหยังอาหารต่างๆที่เฮากินในครัวเรือนที่พ่อแม่เฮาเคยมักนั่นแหละ อันนี้เพิ่นก็สิใส่ดักแด้ ใส่ส้มผัก ใส่บักแตง เผือก มันปิ้งปลา อิหยังแน่นี่ ผลไม้เพิ่นก็แอปเปิ้ล องุ่น นี่ค่ะวิธีการเพิ่นห่อ ห่อเป็นคู่ค่ะ อีกห่อน้อยนั่นจะเป็น หมากพลูบุหรี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือหนึ่งชุด หนึ่งชุด เพิ่นว่าให้เอาไป เก้าหรือสิบเอ็ดก็ได้เพิ่นว่าบางคนก็บ่ถือบางคนก็ว่าเอาสิบ บางคนก็ว่าเอาเก้าค่ะ แล้วแต่ความเชื่อถือของคน นี่ค่ะสำหรับผู้ใดที่จะนำไปห่อเองเพิ่นก็มีจำหน่ายให้ มีถั่วลิสง มีกลอย มีเผือก มีข้าวต้ม นี่ค่ะ บางคนก็นำไปห่อเอง หมากพลู เฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือบางคนก็ซื้อสำเร็จที่ห่อเรียบร้อยแล้วค่ะ มีให้ ครบชุดเลย สะดวกสบายค่ะ สมัยปัจจุบันนี่ นี่บางคนบ่มักซื้อของหลายๆอย่าง เพิ่นก็มีของใส่ให้ครบเรียบร้อยเบิดแล้วค่ะ เพิ่นเฮ็ดดีดี มีครบทุกอย่างเลย ห่อข้าวน้อยค่ะพี่น้อง ปีนี้ตรงกับวัน ที่สิบเจ็ดเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ซึ่งเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบจ้า บุญข้าวสากค่ะพี่น้อง บุญข้าวสาก ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ หากชอบใจพ่อและใจแล้วกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้บ้านพยุงวงษ์เด้อค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า โชคดีมีชัยจ้า